เออป้าครับ อืม ว่าไงลูก คือวันเนี้ยอาจารย์ที่มหาลัยอ่ะเขาสอนเรื่องวิกฤตต้มยำกุ้งมาครับป้าแต่ว่าผมอ่ะเกิดไม่ทันนะครับผมเลยอยากรู้ว่าช่วงนั้นนี่มันเป็นยังไงอะครับ อ๋อ กูถึงวัยนี้แล้วหรือวะเนี่ย ว่าแต่อาจารย์เขาเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่ามันมาจากการประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ทำให้เงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่าอย่างรวดเร็ว ก็เลยกระทบต่อภาคเศรษฐกิจแล้วก็การเงินของประเทศอย่างรุนแรงนะโอ้ใช่เลยป้าเป๊ะอย่างกับท่องสคริปต์เลยนะเนี่ยช่วงนั้นน่ะนะน่ากลัวมากเลยนะ บริษัทหลายๆแห่งเนี่ยที่กู้ยืมเงินสกุลต่างประเทศเนี่ยต้องปิดตัวลงไปแถบๆเลยนะโดยเฉพาะกับบริษัทเงินทุนเนี่ยหลังจากวิกฤตครั้งนั้นเนี่ยก็ปิดไปจนเกือบหมดเลยลูกฮะ บริษัทเงินทุนเหรอป้า คืออะไรอ่ะเอ้า เอ็งเกิดไม่ทันละสิ คือบริษัทเงินทุนเนี่ยนะ มันคือตัวกลางในการระดมเงินทุนจากประชาชนเนี่ยในรูปของตั๋วสัญญาใช้เงินแล้วก็ใช้เงินนั้นเนี่ยในการประกอบกิจการเงินทุนเอาง่ายๆเนี่ยมันก็คล้ายกับแบงก์นั่นแหละลูกอ๋อ ครับใช่แล้วทีนี้เนี่ยช่วงก่อนเกิดวิกฤตน่ะเมืองไทยเนี่ยจะเต็มไปด้วยบริษัทที่มี2ลายเส้นอยู่ด้วยกันก็คือเงินทุนแล้วก็หลักทรัพย์แล้วทีนี้เนี่ยพอมันเกิดวิกฤตขึ้นเนี่ยทางรัฐเนี่ยเขามองเห็นความเสี่ยงก็เลยจับ2ลายเส้นเนี่ยแยกกันเป็นลายเส้นบริษัทเงินทุนอันนึงกับลายเส้นบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยอีกอันนึงซึ่งในปัจจุบันเนี่ยบริษัทเงินทุนนะก็ได้ถูกปิดไปเยอะมากๆส่วนมากที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะไปควบรวมกับแบงก์ที่เรารู้จักกันนั่นแหละโอ้ หมายความว่าบริษัทเงินทุนเนี่ยเสี่ยงมากเลยใช่ไหมครับป้ามันก็เลยโดนยุบไปขนาดนั้นอ่ะ เอ จริงๆมันก็พูดไม่ได้เต็มปากหรอกนะเพราะตอนเนี้ยมันก็มีบริษัทเงินทุนเหลืออยู่ที่หนึ่งในเมืองไทยนะและเขาก็ดำเนินงานมามากกว่า
51 ปี
ฮะ ยังเหลืออยู่อีกเหรอป้าเป็นหนึ่งเดียวที่ยืนหยัดอยู่เลยใช่ไหมฮะใช่ลูกเรียกได้ว่ายืนหยัดอยู่เป็นหนึ่งเดียวในไทยเลยนะเหมือนเป็นคนสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจเลยลูก ว่าแต่ เอ็งรู้จักไหมอัศนีวสันต์อัศนี อะไรนะฮะ เออช่างมันเถอะลูกไม่เป็นไร แล้วมันคือที่ไหนล่ะครับป้า บริษัทนี้ชื่อว่าบริษัทเงินทุน Advance จำกัดมหาชนหรือว่ารู้จักกันในชื่อ ADVANCE Finance นะลูก แต่ว่าพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อนะเพราะว่าปกติเนี่ยบริษัทเขาเนี่ยจะรับฝากกับปล่อยกู้นิติบุคคลเป็นส่วนใหญ่เช่นหน่วยงานภาครัฐสหกรณ์และก็บริษัทต่างๆโอ้แล้วหน่วยงานที่ป้าบอกเนี่ยเขาไว้ใจที่นี่ได้ยังไงอะป้าตอนยุคต้มยำกุ้งเนี่ยบริษัทเงินทุนน่ะก็ปิดไปเกือบหมดเลยไม่ใช่เหรอครับอ๋อคือ ADVANCE Finance เนี่ยเขาอยู่มา50กว่าปีเลยนะแล้วก็เป็นบริษัทเงินทุนแห่งเดียวของไทยที่สำคัญเนี่ยเขาอยู่ภายใต้การกำกับการดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยรวมถึงเงินฝากเนี่ยก็ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากหรือตัวย่อว่าสคฝนะเช่นเดียวกับธนาคารพาณิชย์เลยทำให้มีความปลอดภัยน่าเชื่อถือดังนั้นเนี่ยนิติบุคคลที่ป้าบอกเนี่ยเขาถึงวางใจแล้วก็มาเป็นลูกค้ายังไงล่ะ เขาก็เก่งน่าดูเลยนะเนี่ย เป็นบริษัทเดียวที่ผ่านพ้นวิกฤตมาได้จนถึงวันนี้ เรียกได้ว่าคิดแต่ไม่ถึงจริงๆ ว่าแต่ ป๊ารู้จักทิลลี่เบิร์ดไหมฮะ ฮะ อะไรพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนะลูก ช่างมันเถอะป๊าสำหรับป๊านะป๊าว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเขาดำเนินธุรกิจอย่างซื่อสัตย์แล้วก็ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดนะลูก ผู้บริหารเนี่ยเขาเคยบอกว่าเขาเนี่ยถือเป็นบริษัทเงินทุนที่เป็นเด็กดีของแบงก์ชาติเลยนะ ไม่เคยทำผิดกฎระเบียบอะไรทำให้แบงก์ชาติเนี่ยต้องหนักใจเลยทำให้มีการดำเนินงานเนี่ยที่ไม่เสี่ยงเกินไป แล้วก็นอกจากนี้แม้ว่า ADVANCE Finance เนี่ยจะทำธุรกิจหลักๆ ก็คือรับเงินฝากและปล่อยสินเชื่อ แต่รู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยเขารับแต่สินเชื่อที่มีหลักประกันเท่านั้นเลยนะลูก หมายความว่าถ้าเกิดสินเชื่อนั้นไม่สามารถเรียกคืนได้ เราก็สามารถนำทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันอันนั้นเนี่ยขายทอดตลาดได้เลยใช่ไหมครับป๊า ใช่ เอ็งเก่งเหมือนกันนะเนี่ย พูดเด็กก็ท่องสคริปต์เลยนะ แน่นอนลูกป๊าก็ต้องเหมือนป๊าอยู่แล้ว ช่วยกันทำมาหากินนะครับ ดูท่าความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างจะจัดการได้ครอบคลุมเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าหลักของเขาอ่ะเป็นนิติบุคคลใช่ไหมครับป๊า ถ้าอย่างนั้นอ่ะคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยก็คงไม่มีสิทธิ์ได้ใช้บริการกับเขานะทีฮะ ใครบอก แม้ว่าสินเชื่อหลักๆ ตอนเนี้ยของเขาเนี่ยจะเป็นนิติบุคคลนะ แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถฝากเงินกับเขาได้นะ และที่สำคัญเนี่ยป๊าไปแอบดูในเว็บเขามานะ เราอาจได้ดอกเยอะกว่าฝากแบงก์และสามารถกำหนดวันถอนเองได้ตามที่ตกลงกับเขาเลยนะลูก จริงเหรอป๊าอาจได้ดอกมากกว่าแบงก์และสามารถกำหนดวันถอนเองได้เนี่ยนะ ใช่ลูกตอนแรกเองเนี่ยป๊าก็ตกใจนะ แต่มันมีบริการนี้จริงๆ ที่บริการเงินฝากของ ADVANCE Finance นะ มีให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายแบบมาก แล้วมันก็มีบริการที่สอดคล้องตามแผนการของเราเนี่ยที่ยืดหยุ่นมากขึ้น โดยเฉพาะสามารถเลือกระยะเวลาฝาก แม้แต่หลักวันเนี่ยก็ยังได้เลยนะ แล้วก็สามารถกำหนดระยะเวลาฝากได้ตามแผนการเงินของเราเลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ ดอกเบี้ยเนี่ยจะได้รับตามหน้าบัตรเงินฝากที่ตราไว้ทำให้ต่อไปเนี่ยถ้าแบงก์ชาติเนี่ยมีนโยบายลดดอกเบี้ยในอนาคตนะ ดอกเบี้ยที่เราได้จาก ADVANCE Finance เนี่ยก็จะยังคงได้เท่าเดิมตามที่กำหนดนั่นแหละลูก โอ้ แบบนี้แปลว่าเหมือนเราได้ option ฟรีๆทางหนึ่งเลยใช่ไหมครับ และนอกจากนี้นะรู้ไหมดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยเนี่ยก็สูงกว่าแบงก์ด้วยนะ เทียบกับแบงก์สมัยเนี้ยส่วนใหญ่ก็ 0.25%หรือ 0.5%เอง แถมถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ต้องบังคับฝากอย่างเช่น 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี ถึงจะได้ดอกมากขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถอนก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ดอกนะ แต่ที่นี่เนี่ยเขามีให้เลือกเลยนะว่าจะถอนวันไหนแล้วก็ยืดหยุ่นกว่ามาก ไปดูในตารางเว็บเขาได้เลยนะว่าแบบไหนเนี่ยเหมาะกับเรา แถมยังได้ดอกเนี่ยตามหน้าบัตรเงินฝากตามที่ตกลงกันตั้งแต่แรกด้วย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันคือบัตรเงินฝากที่มีระยะเวลาฝากกำหนดเนี่ยชัดเจนยังไงล่ะ โหป๊า มันฟังดูดีเกินหรือเปล่า ทำไมเขาถึงให้ดอกได้เยอะขนาดนั้นนะ อันนี้แหละข้อดีของที่นี่เลย สังเกตสิว่าชาวบ้านคนทำงานแบบเราเนี่ยแทบไม่เคยได้ยิน ADVANCE Finance เลยใช่ไหม นั่นก็เพราะว่าเขาไม่มีสาขา แล้วเขาเนี่ยก็ไม่มีแอปในการรองรับธุรกรรมรายย่อย เนื่องจากว่ากลุ่มลูกค้าหลักของเขาเนี่ยคือนิติบุคคลที่ต้องการพักเงินและได้ดอกเพิ่มขึ้น ฟังดูเนี่ยอาจจะเป็นข้อสังเกตว่าเข้าถึงยากนะลูก แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในอีกมุมเนี่ยมันก็คือการประหยัดต้นทุนนะ คิดดูสิ ถ้ามีสาขา มีแอป ก็ต้องเอาตังค์เนี่ยมาจ่ายค่าเช่า ค่าพนักงาน ค่าระบบดูแลอะไรอีก พอเขาประหยัดต้นทุนตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็เลยเอาเงินที่ประหยัดจากตรงนี้แหละ มาเป็นดอกให้เรามากขึ้นไง อ๋อ พองี้นี่เอง เหมือนกับว่าไม่ต้องเสียต้นทุนในส่วนอื่นๆ แล้วก็ให้คืนกับลูกค้า เป็นดอกเบี้ยที่สูงกว่าธนาคารอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ ประมาณนั้นแหละลูก แล้วทีเนี้ยถ้าไม่มีสาขาไม่มีแอปพลิเคชัน แล้วเราจะไปฝากเงินกับเขาเนี่ยได้ยังไงครับ เราสามารถทำได้นะ โดยครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องไปเปิดบัญชีที่สำนักงานใหญ่ตรงถนนวิทยุในกรุงเทพก่อนนะลูก เพื่อดำเนินเรื่องเอกสารยืนยันตัวตน แล้วก็จะได้เช็คด้วยว่า ADVANCE Finance เนี่ยมีตัวตนน่าเชื่อถือหรือเปล่า และเขาเนี่ยก็จะให้เป็นบัตรเงินฝากมา ที่ให้เป็นบัตรเนี่ยก็เพราะว่าจะได้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น เรื่องระยะเวลาฝากถอนนี่แหละ พอหลังจากนั้นเนี่ยถ้าจะฝากเนี่ยก็โอนจากแบงค์ที่เรามีไปได้เลย ส่วนเรื่องถ้าอยากถอนเนี่ยเราก็โทรบอกหรือว่าแจ้งผ่านอีเมลเท่านั้น แล้ว ADVANCE Finance เนี่ยเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีที่เราผูกไว้ตั้งแต่แรกต่อไปป้าว่ามันก็สะดวกดีเหมือนกันนะ แบบนี้ก็เหมือนกับปิดความเสี่ยง เรื่องคนอื่นเนี่ยแอบอ้างเป็นเราให้โอนเข้าบัญชี แล้วก็เรื่องมิจฉาชีพจะมาแฮ็กข้อมูลในแอปด้วยใช่ไหมครับ ใช่แล้วป้าว่ามันก็ครบถ้วนนะ ดอกก็ได้เยอะกว่า มีความปลอดภัยน่าเชื่อถือ มีหน่วยงานกำกับดูแล แม่เสียอยู่อย่างเดียว อย่างเดียวอันไหนฮะ คือมันไม่ค่อยมีคนรู้จักนี่สิ อย่างที่ป้าบอกเนี่ย กลยุทธ์เขาคือประหยัดต้นทุน เพื่อคืนผลประโยชน์ให้กับลูกค้าทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่แมสนะ หรือว่าเป็นที่รู้จักมากเท่าที่ควร ทั้งที่บริการสินค้าเนี่ยเขาก็ดีนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในการพักเงินก่อนจะนำไปลงทุนต่อ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับแผนเราได้ ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยด้วยนะป้าว่านะ สั้นๆเลยคือเงินต้นไม่หาย อุ่นใจ ปลอดภัย ไร้กังวล อย่างนี้ป่ะป้าโอ้โห เก่งอีกแล้ว เป๊ะจะกระท่องสคริปต์มาเนี่ย ลูกใครกันเนี่ย ลูกค้าครับ <laughs> ไม่ใช่ ลูกป๋าครับ ลูกป๋า <laughs> อย่าตลกมากลูก เดี๋ยวไม่มีคลิปหน้านะลูกนะ ถ้าจะให้ป๋าสรุปนะ ADVANCE Finance เนี่ย ดอกเบี้ยสูงกว่า เงินต้นได้รับความคุ้มครอง ฝากถอนได้ยืดหยุ่น แต่ก็ต้องไปเปิดบัญชีที่สำนักงานใหญ่ แต่ก็แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะ ตอนเนี้ยสำหรับคนทั่วไปที่อาจจะยังไม่รู้จักนะ ADVANCE Finance เนี่ยป๋าคิดว่ามันคือทางเลือกใหม่สำหรับพักเงินนะ ก่อนการลงทุนที่น่าสนใจและป๋าก็อยากให้ลูกเนี่ยรวมถึงคนทั่วไปเนี่ยมาศึกษาดูรายละเอียดดูก่อนว่าเขาน่าเชื่อถือไหม มีหน่วยงานอะไรรับรอง มีเงื่อนไขรวมถึงสินค้าบริการเขาเนี่ยดีกว่าเจ๊งกว่าเจ้าอื่นยังไงบ้าง จะได้เปรียบเทียบแล้วก็เลือกทางที่เหมาะกับแผนเรานะมากที่สุดเลยป๋าเชื่อว่า ADVANCE Finance เนี่ยน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการฝากเงินที่ปลอดภัยแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยสำหรับใครอีกหลายๆคนเลยล่ะ ใครหลายๆคนเนี่ยรวมถึงผมด้วยไหมครับป๊า ก็ด้วยนะ เอว่าแต่ เอ็งมีเงินเก็บแล้วเหรอ เงินรับฝากขั้นต่ำของเขาเนี่ย100,000 บาทนะ ก็อยู่ที่ว่ามันจะมีคลิปหน้าไหมเนี่ยแหละครับป้า เอ๊ะไอ้นี่ลูกใครวะเนี่ย ลูกค้าไงครับป้า